วันอาทิตย์ที่วันที่ 14 กรกฎาคมนี้เจ้าชายวิลเลียมประทับอยู่ที่เบอร์ลินพร้อมจอร์จ โอรส และตามที่ผู้เชี่ยวชาญระบุสามีของเคทมิดเดิลตันได้เปลี่ยนทัศนคติของเขาในที่สาธารณะเราควรมองว่านี่เป็นเบาะแสเกี่ยวกับสภาพจิตใจของเขาหรือไม่ มันเป็นวันสำคัญสำหรับครอบครัวเวลวันอาทิตย์ที่วันที่ 14 กรกฎาคมนี้ทุกคนหรือเกือบออกไปข้างนอกกันเป็นครั้งที่สองนับตั้งแต่ประกาศว่าเธอเป็นมะเร็งเคทมิดเดิลตันก็ปรากฏตัวที่โดดเด่น เจ้าหญิงทรงเข้าร่วมการแข่งขันวิมเบิลดันรอบชิงชนะเลิศพร้อมกับชาร์ลอตและในขณะที่สาวๆอยู่ในลอนดอนหนุ่มๆก็อยู่ในเบอร์ลินเจ้าชายวิลเลียมและจอร์จลูกชายของเขาเปล่งเสียงสนับสนุนภาษาอังกฤษในรอบชิงชนะเลิศยูโร และทุกครั้งที่เขาอยู่บนอัฒจันทร์เจ้าชายวิลเลียมก็ไม่ละเว้นเพื่อให้กำลังใจทีมชาติสุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับทีมชาติสเปนสามีของเคทมิดเดิลตันจึงตะโกนโบกมือและปรบมือ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดตามที่ผู้เชี่ยวชาญระบุข่าวประชาสัมพันธ์ฉบับนี้ให้วิสัยทัศน์ใหม่ของเจ้าชายวิลเลียมเราเห็นวิลเลียมด้วยวิธีที่ผ่อนคลายมากขึ้นดาเรนสแตนตันกล่าว เจ้าชายวิลเลียมก้าวต่อไป ตามคำกล่าวของผู้เชี่ยวชาญด้านภาษากายที่จริงแล้วเจ้าชายแห่งเวลยอมปล่อยตัวเองและละทิ้งข้อเรียกร้องของราชวงศ์ที่จะใช้เวลาช่วงเย็นกับลูกชายของเขา ระหว่างภารกิจต่างๆของเขาในฐานะเจ้าชายแห่งเวลวิลเลียมแสดงความรู้สึกมีความสุขเมื่อจำเป็นแต่จะแสดงทัศนคติที่เป็นมืออาชีพเสมอเขาวิเคราะห์แต่ที่สนามกีฬาโอลิมปิกเบอร์ลินกลับไม่เป็นอย่างนั้น โดยปกติแล้ววิลเลียมคงจะยิ้มเล็กน้อยและเดินเบาๆเพื่อแสดงความพึงพอใจอย่างแท้จริง แต่คราวนี้เขาไปได้ไกลกว่านั้นผู้เชี่ยวชาญกล่าว เป็นเรื่องดีที่ได้เห็นด้านที่แสดงออกของเจ้าชาย การร้องเพลงกับฝูงชนการชกหมัดในอากาศและรอยยิ้มกว้างๆล้วนเป็นตัวอย่างการแสดงอารมณ์อันดิบเถื่อนของวิลเลียมนี่หมายความว่าสามีของเคทมิดเดิลตันหลุดพ้นจากภาระแล้วใช่หรือไม่ เคทและวิลเลียมสงวนน้อยลง เนื่องจากกังวลเรื่องสุขภาพของพระมเหสีเป็นอย่างมากดูเหมือนเจ้าชายแห่งเวลจะถอนตัวในช่วงนี้ปลอบใจเขาเท่านั้นเหรอ ขอให้เคทมิดเดิลตันอาการดีขึ้น และตามที่ผู้เชี่ยวชาญระบุความเจ็บป่วยของเจ้าหญิงทำให้ทั้งคู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นเมื่อเลือกใช้สีวิลเลียมและเคทดูเหมือนเป็นคู่รักที่แตกต่างกัน พวกเขาเคยเป็นคนเก็บตัวมากขึ้นแต่ตอนนี้พวกเขากอดไม่ได้ที่จะมองหน้ากันและยิ้มแหล่งข่าวบอกเราทุกสัปดาห์ เคทเข้าร่วมการสวมชุดสีเพื่อสนับสนุนราชวงศ์และประเพณี แม้จะมีปัญหาส่วนตัวก็ตาม เธอกล่าวเสริมเห็นได้ชัดว่าเป็นกังวลเคทมิดเดิลตันสามารถไว้วางใจการสนับสนุนจากสามีของเธอมาตั้งแต่ปี 2554 เขาอยู่เคียงข้างเธอและทำให้เธอมั่นใจ วิลเลียมรู้สึกขอบคุณที่มีเคทอยู่เคียงข้างเขา และนั่นก็มีความหมายมากสำหรับชาลส์ไออี้ผู้เชี่ยวชาญด้านมงกุฎคนนี้อธิบาย